เครื่องผสมอาหารสัตว์ที่ดีนะคะ จะต้องสามารถผสมวัตถุดิบชนิดต่างๆ ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันได้ค่ะ หรือมีการกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอทั่วถึงกันค่ะ การตรวจวัดสมรรถนะการทำงานของเครื่องผสมนะคะ ส่วนมากจะนิยมพิจารณาพารามิเตอร์ต่างๆค่ะ ซึ่งก็ได้แก่ความสม่ำเสมอของการผสม เวลาที่ใช้ในการผสม อัตราการป้อน เวลาที่วัสดุอยู่ในเครื่องผสม กำลังที่ใช้ในการปฏิบัติงาน และแรงบิดที่ใช้ในมอเตอร์ไฟฟ้าต้นกำลังเป็นต้นค่ะ ในบทปฏิบัติการนี้นะคะ การตรวจวัดประสิทธิภาพการผสมยึดตามวิธีการของ ASABE ค่ะ เครื่องมือและอุปกรณ์ในการผสม 1. เครื่องผสมแบบแนวนอนชนิดริบบอน 2. ข้าวโพดบด 60 กิโลกรัม 3. เกลือป่น 1.2 กิโลกรัม 4. เครื่องชั่งน้ำหนัก 5. นาฬิกาจับเวลา เนื่องจากเครื่องผสมนะคะ ที่ใช้ในการทดลองนี้รับน้ำหนักที่ใส่ลงไปได้สูงสุด 100 กิโลกรัมค่ะ ดังนั้นเราจึงเลือกใช้ข้าวโพดบด 60 กิโลกรัม ซึ่งคิดเป็น 98% และเกลือ 1.2 กิโลกรัม คิดเป็น 2% ค่ะ สำหรับวิธีการทดลองนะคะ เราก็จะเริ่มจากการศึกษาส่วนประกอบและหลักการทำงานของเครื่องผสมค่ะ เปิดเครื่องผสมแล้วป้อนสูตรอาหารมาตรฐาน เพื่อตรวจวัดสมรรถนะของเครื่องผสม โดยให้ข้าวโพดบดใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วตามด้วยเกลือแกงซึ่งเป็นสารทดสอบค่ะ จับเวลาในการผสมนะคะ เริ่มตั้งแต่ใส่เกลือแกงนะคะ จนกระทั่งปล่อยวัสดุออกทางช่องทางออกนะคะ โดยใช้เวลาในการผสมนะคะ 2 นาที 3 นาที และ 4 นาทีตามลำดับค่ะ สุดท้ายนะคะ ในระหว่างที่ปล่อยวัสดุออกนะคะ จะทำการสุ่มตัวอย่างจำนวน 10 ตัวอย่างค่ะ ในทุกช่วงเวลานะคะ โดยให้มีปริมาณตัวอย่างไม่น้อยกว่า 500 กรัมค่ะ เพื่อจะนำไปตรวจวัดปริมาณเกลือค่ะ การตรวจวัดปริมาณเกลือนะคะ เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ
1. เครื่องวัดความเค็ม 2. เครื่องชั่งน้ำหนักเชิงตัวเลข 3. ปีเปตและภาชนะบรรจุ 4. น้ำกลั่น วิธีการทดลอง นำตัวอย่างที่ได้ในนาทีที่ 2 3 และ 4 มาชั่งให้มีปริมาณ 4 กรัม จำนวน 10 ตัวอย่างในทุกช่วงเวลา เติมน้ำกลั่น 10 มิลลิลิตรในแต่ละตัวอย่าง แล้วคนให้เข้ากัน นำตัวอย่างที่เตรียมไว้มาตรวจวัดปริมาณเกลือด้วยเครื่องมือวัดความเค็ม อันดับแรก สอบเทียบเครื่องมือให้มีค่าเป็นศูนย์ด้วยน้ำกลั่น ใช้หลอดดูดสารละลาย ดูดสารละลายตัวอย่าง แล้วหยดใส่หน้าปัดของเครื่องมือวัดความเค็ม อ่านค่าปริมาณเกลือในหน่วยองศาบิก ผลการทดลองและสรุปผลการทดลอง จากการทดลอง เราจะพบว่าการผสมข้าวโพดบดกับเกลือแกงที่เวลา 2 3 และ 4 นาที ซึ่งมีค่าเฉลี่ยของเกลือเท่ากับ 1.79 1.68 1.82% ตามลำดับ และนาทีที่ 3 จะมีความสม่ำเสมอในการผสมมากที่สุดค่ะ โดยสังเกตจากสัมประสิทธิ์ความผันแปรของเกลือที่ตรวจพบ จะเท่ากับ 11.501%